สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้เฮาสิมา ยำบักม่วง นะพี่น้องหลายผู้หลายคนเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิฮู้จักว่าการยำมะม่วงทำอย่างไรขั้นตอน กินแบบจับกินแบบจับจับกินแบบจวดจวด นะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้เฮาสิเฮาสิพา โนโนโนมา ถ่ายมา มื้อนี้เฮามื้อนี้เฮากินยำมะม่วงซะก่อนนี่ วันนี้จะทำเมนูอร่อยอร่อยยำมะม่วงกินจับจับก่อนนะครับคุณผู้ชม นะมื้อนี้เฮาสิมีแนวโสเลกันนะครับหลังจากเฮากินยำมะม่วง ไอ้มันนั่นซะก่อนเอามะม่วงจักสองหน่วยซะก่อน เอาได้เรียบร้อยแล้ว มะม่วงสองลูกมะม่วงสองลูกอันนี้แม่ลูกดกคุณแม่ลูกดกนะครับคุณแม่ลูกดก ได้มาแล้ว อ่าตามมาครับตามมา ตามมา ครับคุณแม่ลูกดกวันนี้ เออ คุณแม่ลูกดก เออเดี๋ยวเขาล้างก่อนล้างเอายางมันออกซะก่อน หลังจากล้างเอายางมันออกเสร็จเราก็มาฝานเปลือกเอาเปียกนี่มันออก นะครับคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับเขากินหลายบุญแล้วคนมันบอกว่าโอ้ยคลิปยำมะม่วงของอ่าของอาจารย์สนชัยกินตอนเย็นๆเนี่ยมันก็ยังเป็นตาแซ่บแท้ว่าสั่นว่า น้ำลายไหลน้ำลายไหลน้ำลายไหลเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาเอามีดมาสับซะก่อนสับเปียกเปียกมันออกนะครับ นี่นะครับ เขาเขาเอาเปียกมันออกซะก่อน บะม่วงอยุสวนครับบะม่วงอยุสวนมื้อนี้บะม่วงอยุสวนกินกันแบบ เฮ็ดกันแบบสดๆกินกันแบบสดๆเลยนะครับแบบบ้านบ้านเฮาคืออยากยามใดกินยามนั้นมะม่วงคุณแม่ลูกดกนี่กินได้ทั้งปีนะครับคันมันเหมือนแล้วมันก็ออกหุ่นใหม่มา อันนี้ซื้อมาปลูกนะครับว่ามันซื้ออันต้นรากแก้วเดี๋ยวซื้อตทาบกิ่งมันมาปลูก งานเกษตรนะครับงานเกษตรมอขอเฮาก็ไปซื้อมาเอ่อพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ เฮาได้กินตลอดปีนะครับอันนี้ มื้อนี้แซ่บเมนูนี่แซ่บแซ่บอีหลี เอ่อลองเบิ่งแซ่บอีหลี นะครับทีนี้ครับฝานฝานสับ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 เรียบร้อย นะครับสับเรียบร้อยเขาก็จะมา มาฝานออก เฮ็ดชิ้นน้อยๆครับมันจะค่อยเข้าพริกเข้าเกลือ ชิ้นน้อยๆแม่งเข้าพริกเข้าเกลืออันนี้เมนูผู้ใดเบิ่งเอ๊ะอาจารย์สนชัยมันคือจังกินมะม่วงดีแท้ว่าซั่นว่ายับมะม่วงมันคือกินมะม่วงเฮ็ดมะม่วงกินกินหมดบ่นี่ว่าซั่นสองหน่วยกินหมดกินหมดครับกินหมด ขอให้เฮาเฮ็ดตอนน้อยๆเฮ็ดแซ่บๆ เออคันบ่แซ่บมันก็บ่หมดนะครับแต่ว่าอย่าเฮ็ดเผ็ดคันผู้ใดมักเผ็ดก็นั่นเอานี่นี่ฝานนี่ฝาน นี่ได้แล้วนี่หน่วยที่สองแล้วนี่ ลูกที่สองที่เราจะ ทำนะเนี่ยเห็นไหมใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย อ้ายน้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก นี่เฮาเฮ็ดตอนน้อยๆเฮ็ดตอนน้อยๆเข้าพริกเข้าเกลือเพราะว่าเครื่องเราเฮ็ดมาแล้ว นี่ เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นพิธีววิธีปรุง วิธีปรุง นี่ วิธีปรุงอันนี้มันหยังเนี่ย เขาเอิ้นหยังเนี่ยบักข้อ บักข้อเอาบักข้อมาใส่ เออ นี่ใส่บักข้อ ใส่บักข้อน้ำมันจะค่อยหวานเออมันจะค่อย มีน้ำ โอ้ยน้ำลายแตก โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ใส่บักข้อบักข้อซุปเนี่ย อ๋อน้ำลายไหล เนี่ยบักข้อ เข้ามาให้ได้เนี่ย เห็นบ่เนี่ย บักข้อเข้ามาให้ อยู่ว่าลำไยบ่แม่นเด้อ บักข้อ ต่อไป เขาหั่นอันนี้ไว้มักไว้เรียบร้อยแล้ว มักไว้เรียบร้อยแล้ว อีกเทียนึง อืมอืมพอดี บ่เผ็ด เขาเทลงไป อันนี้แก้วพริกหัวหอมแดง อืม อันนี้ก็คือ คือถุงมือ เออถุงมือ พับปีนข้างในออก นี่บักข้อเดียวนะบักข้อเดียวเอาใส่อีก คั่นให้มันเป็นน้ำซะก่อนให้มัน อ่าเนื้อบะม่วงนี่มันสิแข็งแต่เรา ใช้มือกำ ใช้มือกำคั่น คั่นเอา เนียงเอาครับเนียงให้น้ำมันแตก คันน้ำแตกแล้วมันสิแซ่บ มันสิอ่อน เอ่อแล้วมันสิเคี่ยวง่าย นี่ นี่ เบิ่งไปนี่น้ำน้ำแตกไอ้ท่านเห็นบ่น่ะน้ำ นี่ มันสิเคี่ยวง่ายมันสิเข้าพริกเข้าเกลือครับ ซีมครับบัดนี้มือบ่มีหยังครับมือบ่มีหยัง ซีมเบิ่งบัดนี้ อืม พอดี พอดีเหลือบักคอใส่อีกบ่เนาะ อืม หวานนิดนึงเอาบักคอใส่อีกตัด นะครับนี่คือการ การเฮ็ดกินแบบ แบบง่ายๆอ่าแบบง่ายๆ เพราะว่าเนี่ยสองหน่วยนี่เนี่ยมันได้หลายเนี่ยเพราะว่ามันมีใน เนี่ยสองหน่วยได้หลายหลาย ครับ แล้วบัดนี้มาเว้าเรื่อง อ่านั่งลงจักหน่อยอืมนั่งลง เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำเปิดน้ำ เปิดเห็นบ่ น้ำเนี่ย แซ่บ พี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดอย่าน้ำลายแตกน้ำเด้อนะครับอันนี้ต้องคันผู้ใดผู้ใดบ่ได้กินน้ำลายแตกน้ำก็ต้องขอโทษขออภัย เออนะครับเพราะว่า เฮ็ดกินเองแล้วก็ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่าเฮ็ดเฮ็ดออกออกคลิปแหน่สิได้เฮ็ดนำว่าซั่นว่าก็เลยเฮ็ดออกคลิป อืม ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวพอดีเลย เครื่องลอตเตอรี่ อืม ไปมา เป็นหยังจังค่อยซื้อหลายแต่ว่าซั่นว่า พี่น้อง สน สนชัยไปเที่ยว ไปเที่ยวภูลังกามา ไปเที่ยวภูลังกามา ก็เลยเอามานำ ชุดละสิบใบ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าผู้ใดอยากซื้ออย่างนั้นก็เบิ่งเอานี่คือตัวเลข ชุดละสิบใบ อันนี้ถือว่าเสี่ยงโชคไปภูลังกามา บัดนี้ไปหาหลวงปู่ ไปหาหลวงปู่อือลือ ไปหาหลวงปู่อือลือหลวงปู่อือลือบอกว่าหยิบเอา อ่าอยู่ไอ้ อยู่อยู่ไอ้นั่นอยู่ อยู่บึงโขงหลงนะครับบึงโขงหลงหลวงปู่อือลือให้หยิบเอาเนี่ย ก็คือสองตัวนี้ เบิ่งคลิปก้อนก็ได้นะครับเบิ่งคลิปก้อนก็ได้คลิปก้อนนี่ก็มีตัวนี้ บัดนี้ ไปไปบวงสรวง ไปบวงสรวง อ่าว่านไปบวงสรวงไปถวาย ไปถวายน้ำไปถวายไปสวดมนต์ไปนั่น แล้วแม่นาคีเพิ่นก็ให้ตัวนี้ นี่โยบานหนองตับเตาแต่ปีที่แล้วตอนไปสวดเนี่ยเพิ่นเพิ่นให้ มันสิออกตัวนี้ ก็เลยซื้อกันไว้นี่นี่ตอนไปสวดปีที่แล้วมันออกตัวนี้ เดือนสิงหามันออกตัวนี้เออ นะครับ บัดนี้เกี่ยวกับเรื่องรถบัดที่นี่ คือเสือหลายแต่ว่าซั่นว่าผู้ลางคน เลขรถผู้ขา เลขรถผู้ขา เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนยางรถใหม่แล้ว เฮาก็เลยซื้อให้เพิ่นงูแล่นตัดหน้า งูสิงใหญ่แล่นตัดหน้ามื้อนั้นอยู่ อยู่บ้านน้องไหน้องแปนนี่ ท้ายรถเพิ่นก็สามสาม เนี่ย สามสาม บัดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งท้ายรถเดี๋ยวอธิบายให้ฟังมาเบิ่งท้ายรถ เอาโซ่ของพี่น้องใหญ่ก่อนโซ่ใหญ่ก่อน โซ่ใหญ่ก่อน ท้ายรถนี่เปลี่ยนยางออกเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วมันออกห้าสาม ห้าสาม บัดนี้งูแล่นตัดหน้า งูแล่นตัดหน้ามือมือไป อ่ามือไป มือไปมาทางนั้นไปหาปูท่องแดง อ่ากลับมางูแล่นตัดหน้างวดมันออกหาสามเรียบร้อยแล้วก็เลยมาซื้อสามสามไว้ครับนี่แหละเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่เด้ ก็มีทีมาอยู่รถคันนี้เปลี่ยนยางทั้งสี่เส้นให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็ไปหาปูอือลือแล้วก็ไป ผู้ลังกาอยู่บึงกาฬนี่ก็เลยซื้อไทยสามสามก็มีแค่นี้ น้ำโชคให้แค่นี้ นะครับอันนี้ก็ถือว่า อ่าซี่ให้พี่น้องได้เห็นเจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดสามที่มันก็ออกสามสามเพราะว่าหาสามมันออกแล้ว นี่ นี่เหลือสามสามแต่ว่ามักสามสามงวดเนี่ย มักสามสามพี่น้องไปเบิ่งต่อ นะครับให้พี่น้องได้เห็น นี่ ก็เลยซื้อ สามสามสามสี่นี่นะครับก็เลยซื้อสามสามสามสี่เจ็ดสามนี่ พอหาสามมันออกแล้ว คิดว่างวดนี้ อ่าเลขบ้านกับเจ็ดสี่เต้าเข้าบ้านสามสามเทือแล้ว เอ่อเข้าเดือนเข้าเดือนมิถุนาแล้วก็กรกฎานี่ก็เต้าหน่อยไหมมิถุนามาสองเทือ อ่าเดือนกรกฎานี่ก็มาเทือหนึ่งเต้าหน่อยสิเป็นลูกมันเต้าหน่อยสิเป็นลูกมันซ้ำหน่วยไข่นี่ล่ะ นี่นี่นี่คือเลขบ้านก็คือหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่นี่ซื้อย่ำใดบ่ได้เทียมันเต็มหมดบ่รู้ว่างวดนี้สิเต็มหรือบ่เต็ม นะครับอันนี้ก็คือโศกที่ กินบะม่วงบอกโศก ให้พี่น้องทุกท่าน อันนี้บ่เคยซื้อจังซี่เทียเด้ บ่เคยซื้อจังซี่จักเทีย เพราะว่า เฮามีความมั่นใจ เฮามีความมั่นใจกับการเปิดโศกเฮาบ่ได้ไปตามผู้ใด เฮาบ่ได้ไปตามผู้ใดบ่ได้หยังเพราะว่าเฮา เฮาไปแสวงบุญเองแล้วก็ไปแสวงบุญไปแสวงโศกเพื่อที่จะ สร้างพระศรีอริยเมตไตร นะครับเพื่อที่จะเปิดบุญสร้างพระศรีอริยเมตไตร สร้างเสร็จแล้วเอามาไว้นี่ละสร้างพระศรีอริยเมตไตรติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างเฮาเฮ็ดขึ้นมาด้วยบารมีด้วยความศรัทธาแห่งเรา นะครับ เฮาก็บ่ได้ไป มี เขาเรียกว่าบ่ไปอวดแต่เราซื้อมาอย่างนี้แหละ บางทีมันถูกถูกแล้วก็เราไม่ไม่เปิดเผยว่าเราได้มาจากไหนเฮาก็คอยซื้อคอยหยังไปเพราะว่าปู่เพิ่นก็ประทานให้บางเทื่อ เฮาก็อยู่เฮาก็อยู่แล้วก็บอกบริวารที่ มีความใกล้ชิดของเฮาก็ได้ไปเฮามีความศรัทธามีความเชื่อเพราะว่าการเฮ็ดการทำของเฮาบำเพ็ญดีตลอด นะครับอันนี้ก็บ่ได้ยกตนข่มท่านเพราะว่าเฮาทำมา โดยการปฏิบัติ นะครับโดยการปฏิบัติโดยการทำอย่าง ต่อเนื่อง นะครับถึงจะโศกหรือบ่โศก เฮาก็เฮ็ดอย่างต่อเนื่องเฮาบ่ได้ว่าโอ๊ยงวดนี้บ่โศกดอกบ่เฮ็ดบ่แม่นนะครับเออฉะนั้นแล้วการ การเฮ็ดการทำนี่เฮาเฮ็ดต่อเนื่องนะครับกินไปพี่น้อง อืมข้อ ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง โอ้เปรี้ยวคาบกับคอเนาะ เปรี้ยวสุดๆเลยผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยเด้อที่น้ำลายแตกน้ำ บัติลึดบ่กล้าลึด โอ้น้ำน้ำไหล น้ำไหลน้ำไหล คำใหญ่ๆมันยังค่อยแซ่บ อืม กินบ่หมดกะ แช่ตู้เย็นไว้ อืม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วก็พี่น้องกินอยู่มันสิบ่แซ่บเอาไว้เดี๋ยวนี้พบกันในคลิปใหม่อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กับช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับเบิ่งคลิปนี้เราโชคดีนะครับเด้อ โชค โชคดีเรามาบอกต่อกันไปนะครับ